เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมและกลุ่มเพื่อนม.3/4วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์หัวโฆษณาหัวข้อรักแล้วรอได้ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
วันนี้บุคคลที่เราจะมาสัมภาษณ์อยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนปลายถึงวัยเริ่มทำงานครับ เรามาดูกันว่าในวันเหล่านี้เขามีความคิดยังไงเกี่ยวกับโฆษณาเรื่องนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ
เมย์ ให้เราไปส่งที่บ้านนะ
อืม
ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอ
อืม พ่อแม่เราไปต่างจังหวัดอะ
งั้น ล็อกบ้านดีๆนะ
อืม โชคดีนะ
โฆษณาเมื่อกี้ที่พี่ดูไปแล้วพี่คิดไงครับ
นะครับจากโฆษณาที่ได้ดูไปนะครับ ก็คือนะโฆษณาเนี้ยเป็นการบ่งบอกว่านะครับวัยรุ่นเนี่ยควรที่จะยับยั้งชั่งใจนะครับ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับ
แล้วพี่คิดว่ามีอิทธิพลต่อวัยรุ่นสมัยนี้ไหมครับ
คิดว่ามีอิทธิพลนะครับ เพราะว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ยนะครับ ชอบนะครับ และรักกันเนี่ยมักจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องของอนาคตนะครับ ฉะนั้นนะโฆษณาเนี้ยนะครับจึงบอกว่า ให้รู้ว่าเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยควรที่จะให้เกียรติฝ่ายหญิง ควรที่จะยับยั้งชั่งใจนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคตต่อไป
ครับผมขอบคุณครับ
ดูคลิปนี้แล้วมีข้อดีข้อเสียกับโฆษณานี้อย่างไรครับ
รู้สึกว่ามันมีข้อดีมากกว่านะเพราะว่ามันเหมือนปลูกฝังค่านิยม ให้วัยรุ่นผู้ชายรู้จักความเป็นแสดงความเป็นสุภาพบุรุษมากกว่าไม่ได้ว่าจะต้อง จุดจบที่ว่าต้องมีเพศสัมพันธ์ถึงว่าจะเป็นผู้ชาย100%ดูเก๋าในหมู่เพื่อนแต่ว่าการให้โอกาสผู้หญิง มีแบบ อะไรอะรักษาความเป็นผู้หญิงของเขาอะเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง คิดว่าน่าเป็น คลิปที่ดูเนี่ยเป็นคลิปที่ดีข้อเสียไม่น่าจะมีข้อเสียเลยเพราะทำออกมามันสื่อได้ดีมาก
แล้วมีข้อเสนอ อะไรบ้าง
ผมว่าคลิปเนี้ยดีนะครับอยากให้ทำเพิ่มอีกออกมาอีกสร้างกระแสให้มันเป็น เหมือนเป็นกระแสให้คน ให้วัยรุ่นหมู่วัยรุ่นรู้สึกว่ามันอย่างเงี้ยปลูกฝังเรื่อยๆย้ำเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆทำออกมาอีกอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยดีแล้วครับ
โฆษณาเรื่องรักแล้วรอได้พี่รู้สึกยังไงครับ
ก็คิดว่าโฆษณานี้เป็นแนวคิดที่ดีนะคะ แล้วก็มีน่าจะแบบว่าวัยรุ่นน่าจะให้ความสนใจเพราะว่าเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นสองคนอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอิทธิพล ที่ต่อวัยรุ่นเป็นอย่างไร
ก็คิดว่าน่าจะมีอิทธิพลในบางส่วนเพราะว่า เป็นสื่อก็วัยรุ่นก็น่าจะให้ความสนใจอยู่แล้วค่ะแต่ก็ไม่น่าจะมีอิทธิพลถึงขนาดเปลี่ยนความคิดของวัยรุ่นได้อะ
อยากดูโฆษณาเรื่องรักแล้วรอได้พี่มีความรู้สึกอย่างไรครับ
พี่ว่ามันก็ซึ้งนะมันแบบดู ผู้ชายหล่อขึ้นมาเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
พี่คิดว่ามีอิทธิพลต่อวัยรุ่นไหมครับอย่างไร
อิทธิพลเนาะพี่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีอิทธิพลเท่าไหร่ป่ะแบบว่าอะอย่างน้อยเวลาดูก็แบบรู้สึกว่ามันซึ้งใช่ไหมแต่ก็แบบถ้าสมมติเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงอะน้องอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ข้อดีข้อเสียโฆษณานี้พี่คิดว่าเป็นยังไง
ก็แบบว่ามันเป็นโฆษณาที่แบบกับสื่อก็แบบผ่านคนง่ายแต่ว่าข้อเสียคือเพราะว่าสื่อมันบางทีมันก็ดูแบบเหมือนโฆษณาทั่วไปอ่ะคนก็อาจจะแบบไม่สนใจอะไร
แล้วมีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง
ข้อเสนอแนะก็น่าจะแบบทำเป็นเรื่องเป็นราวแบบก่อนหน้านี้แบบคนจะได้แบบติดตาม
ดูโฆษณาเรื่องรักแล้วรอได้รู้สึกยังไงครับ
ก็อย่างน้อยก็อมยิ้มกับที่ว่ารักวัยรุ่นสมัยเนี้ยยังมีสิ่งดีๆอยู่ด้วยอะไร ครับ ไม่ต่อ
คิดว่ามีอิทธิพลต่อวัยรุ่นหรือไม่ครับ ยังไงอย่างไร
ถ้ามีเป็นซีรีส์ต่อเนื่องมากกว่านี้แบบว่าหลายตอนหลายให้ดูได้หลายครั้งอาจจะมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นส่วนใหญ่ได้มากขึ้นถ้าแบบว่าแค่ตอนเดียวจบอาจจะมีผลน้อย
ขอบคุณ ขอบคุณครับว่ามีข้อดีและข้อเสียของโฆษณาเรื่องนี้ยังไงครับ
ข้อดีก็คือเป็นการให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าใจ นะครับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรครับ คือ มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควรคือรอได้ ตามที่โฆษณาเห็นนะครับให้เห็นเนี่ยก็คือชัดเจนเลย นะครับ แต่ข้อเสียคือ บางทีเนี่ยมันดูเหมือนกำกวมคือบางอย่างเนี่ยเราต้องคิดบางคนเนี่ยไม่คิดไงไม่เข้าใจความหมายน่าจะมีอะไรที่แบบว่าให้มันชัดเจนกว่านี้นิดนึงครับ
มีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างครับ
ข้อเสนอแนะเหรอครับ จากโฆษณาที่ดูนะครับข้อเสนอแนะก็คือควรมีการเพิ่มเติมเนื้อหาที่มันชัดเจนขึ้นมากกว่าเดิม นะครับส่วนอย่างอื่นก็โอเคแล้วครับ
ขอบคุณครับ พี่ดูโฆษณาเรื่องรักแล้วรอได้รู้สึกอย่างไรครับ
ทำให้รู้สึกว่ามันเหมาะสมกับการที่ว่าเอามาแสดงในทีวีเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์กับวัยคนเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
คิดว่ามีอิทธิพลต่อวัยรุ่นหรือไม่อย่างไร
มีค่ะ เพราะว่าการโฆษณาเป็นสื่อที่ดีที่สุดของวัยรุ่นแล้วอ่ะเพราะเขาก็ดูกันทุกคน
ที่ได้ดูโฆษณาเรื่องรักแล้วรอได้นี้รู้สึกอย่างไรครับ
ก็ รู้สึก ก็ดีนะเกี่ยวกับโฆษณานี้เพราะว่าสมัยใหม่สมัยนี้มันต้องแบบว่า ก็ต้องรอกันได้รักจริงใช่ปะล่ะใช่ไหมแนวพี่น้องก็ต้องใช่ เพราะฉะนั้นต้องรอได้
คิดว่ามีอิทธิพลต่อวัยรุ่นหรือไม่อย่างไร
เรียกว่ามีนะ มีเยอะด้วยเพราะสมัยใหม่เดี๋ยวนี้ก็แป๊บเดียวก็ไปแล้ว ขึ้นห้อง ใช่ไหม มีแน่ๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เมื่อกี้พี่คิดว่ามีข้อดีข้อเสียไงบ้างครับ
ข้อดีพี่คิดว่าโฆษณานี้ดีนะครับ คือ ทำให้วัยรุ่นสมัยเนี้ย คือรักแล้วเราต้องรอเราไม่ใช่ว่าชิงสุกก่อนห่ามอะไรเงี้ยส่วนข้อเสียพี่ไม่มีข้อคิดในเรื่องของข้อเสีย
แล้วพี่คิดพี่มีข้อเสนอแนะอะไรไหมครับ
ข้อเสนอแนะ พี่ก็ไม่มีครับแต่ในข้อเสนอแนะก็คือน่าจะทำโฆษณานี้ให้ชัดเจนกว่านี้หน่อยบางทีคนอื่นดูอาจจะไม่รู้เรื่องราว
ขอบคุณครับ
ครับ
ปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา
แล้วรอได้เทคหนึ่ง สวัสดีครับ
ที่เกินเลยกัน ถ้าจะรักก็คือรักได้แต่ว่าควรที่จะรู้จักว่า ช่วงวัยนี้เราควรทำอะไรก่อนนะครับอ้าวหัวเราะอะไรอ่ะ
พี่ดูโฆษณาเรื่องรักแล้วรอได้รู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าทำให้ เราได้ เดี๋ยวเพิ่งเอาใหม่
If you wanna be my girl
Let me take a selfie.
If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหน คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า